นะครับ แล้วก็ทีมงานพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ทางทีมปปส ประมาณช่วง บ่าย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะได้รับข่าวสารจากสายสายลับนะครับ ว่าจะมีการขนยา โดยรถทัวร์ เชียงใหม่ภูเก็ตนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการวางแผนกัน และในที่สุดก็สามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหา แล้วก็จับยาบ้าได้ สามแสน เม็ดนะครับ ซึ่งมากเป็นประวัติการณ์ ซึ่งตรงนี้ที่เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงมหาดไทย นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็นโยบายของ ปปสนะครับ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านรองผู้บัญชาการตอนการขั้นตอนจนนำมาสู่การจับกุมยาบ้าได้ สามล้านเม็ด สามแสน เม็ดนะครับ เชิญเชิญท่านรองพรชัยครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผลครับของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ ได้รับเบาะแสจากสายลับนะครับของสืบข่าวนะครับ ว่าจะมีการขนยาเสพติดนะครับล็อตใหญ่ขึ้นมาในพื้นที่ภาคใต้เรานะครับจึงได้วางแผนในการดำเนินการนะครับ ก็พิสูจน์ทราบนะครับตรวจพบ รถทัวร์นะครับสายเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับเดินทางมาจากเชียงใหม่เพื่อจะเข้าภูเก็ตได้พบผู้กระทำความผิดนะครับ ขนยาบ้าจำนวนสามแสนเม็ดนะครับลงรถทัวร์มาแล้วก็มีผู้มารับนะครับ หนึ่งคนนะครับมารับยาเพื่อจะดำเนินการไปยาบ้าจำนวนสามแสนเม็ดนะครับพร้อมรถยนต์ของกลางนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาสามคนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีส่งพนักงานสอบสวนสภปลายพระยาตรงนี้ ส่วน รายละเอียดต่อจากนี้นะครับเราก็จะดำเนินการตามพอถึงเวลาเราก็ดำเนินการพิสูจน์ทราบก็พบว่าเป็นจริงตามที่สายลับบอกนะครับ
เป็นรถโดยสารประจำทาง
เป็นรถโดยสารรถ
เป็นยาบ้าคุณภาพดี
คุณภาพดีของยาบ้า
เล็กซัสครับ มันมีมันมีชุดชุดอีกชุด
ก็คืออันนี้อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ว่าใน
มีโลโก้มีสัญลักษณ์
ใช่ครับใช่
จะมีโลโก้
ใช่ใช่
เนี่ยเหรอ
ครับ
เป็นตาย
อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นถุงดำเป็นถุงดำสองถุงแต่ว่าที่เนี่ยถุงเสียเงินแล้วมีปากแดงตัวเนี้ยในหนึ่งในหนึ่งแพ็คในหนึ่งแพ็คในหนึ่งแพ็คห้ามัด
สีน้ำเงินปากแดง
อ่าจะมีแบบนี้
หนึ่งแพ็คสิบมัดเนี่ยจะมีแบบนี้แบบสีดำสอง
ไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่ะราคาเท่ากันครับ
เท่ากัน
มัน ราคาเท่ากัน
แต่คุณภาพดี
อ๋อแต่คุณภาพแบบนี้จะดีกว่า
ขออนุญาตคือในหนึ่งแพ็คมีมีเขาเขาเขาใส่สีดำสองสีสีน้ำเงินสีสีนะคุณ
อ๋อ อ่าอ่า
อ่า
ตัว
คุณภาพ
ชื่ออะไรวะรีบใจที่ไรว่าออโต้อะ
กำลัง test ไซมอนอยู่
กำลังไปอ่านฎีกา
ว่าได้เป็นด้วย test ยังไงตำรวจเรา test ยังไง
น้ำเงินนะคะ
อ้าวถ้ามันเป็นยาบ้าจะต้องเป็นสีอะไร
สีน้ำเงินนะคะ test ไซมอนก็คือเป็นเม็ดเมทแอมเฟตามีน
สีน้ำเงินใช่ไหม
สีส้ม อ่าส้มน้ำตาลนะครับ เป็นยาบ้าที่แท้จริงนะ เห็นปริมาณควิสและอันนี้
ส่วนน้ำยาไซมอนนะครับถ้าเป็นเมทแอมเฟตามีน
น้ำยาไซมอน จะเป็น
ใน Facebook ได้รับค่าจ้างเขาบอกว่า เจ้าของยาเนี่ยจ้างสองคนนี้ ให้เอายามาส่งที่สุราษฎร์ที่เอ่อไม่ใช่ที่กระบี่ที่ปลายพระยาเขาจ้างสามแสนบาทโดย โดยเขาให้สองคนนี้ซื้อตั๋วเขาก็ติดต่อทาง Messenger ว่าอ่าให้ไปรับรับรับยาที่บขสเขาจะจะโทรบอกว่ายาวางอยู่ใส่กระสอบอยู่ใส่ใส่กระสอบเนี่ยเนี่ยกระสอบเนี่ยสองกระสอบแล้วก็พอ นักบินกับเจ้าของยานี้ไม่ได้คุยกัน การคุยกันเนี่ยจะผ่านทางเจ้าของยากับเจ้าของยากับคนที่ซื้อ พอมาถึงที่สามแยกกตสองคนนี้ก็ลงมาแล้วก็มีพนักงานรถทัวร์ เอายาออกจากข้างรถเนี่ยเขานั่งทอดเดียวจากจากเชียงใหม่มาถึง ที่ปลายพระยาพอลงจากรถเสร็จก็ ลากกระเป๋าลากพอจังหวะที่เขาขับมาจะ ไม่ใช่จังหวะที่เขา ขนจะมาใส่ใส่รถคันนี้ผมแสดงตัวตำรวจครับ ประมาณนี้สอง